เคยสงสัยไหมคะว่าไพ่ยิปซีอ่านยังไง มีตั้ง 78 ใบ แล้วเราจะจำเนื้อหาของภาพได้ยังไงหมด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เมื่อคุณมาเจอกับแจง จะสอนไพ่ชุด Rider Waite 78 ใบ ผ่านกลุ่มออนไลน์ Facebook แบบกลุ่มปิดนะคะ คุณจะมาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนที่ไหนก็ได้ ราคาปกติ 3,999 บาท ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง มีโบนัสพิเศษคือ 1. สอนไพ่ Oracle ให้ 2. มีการสอนเพิ่มชั่วโมงอีก 2 ชั่วโมง เพื่อสอนการทำออนไลน์ สร้างอาชีพให้กับคุณได้จริงๆ และ 3. มีวิดีโอบันทึกของรุ่นก่อนๆ เอาไปดูก่อนได้เลยค่ะ แจงจะเริ่มสอนวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ช้าก่อนใครที่ตัดสินใจเรียนนะคะ จ่ายเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้ รับส่วนลดเหลือเพียง 999 บาทในการจ่ายค่าเรียนนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็แจงนะคะจากช่อง jasminesj569 นะคะ วันนี้แจงจะมาดูดวงให้กับชาวธนูนะคะ ระยะเวลาก็สัก 30 วันต่อจากนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยว จะดูให้นะคะ เริ่มจากในเรื่องของดวงดาวเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยเดินถอยหลังนะคะ แล้วศุกร์ถอยหลังนะมันอยู่ในเรือนที่ 7 ของคุณก็คือเรื่องคู่ของคุณ ธนูก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่แฟนที่คบเป็นแฟนนะคะ partner หุ้นส่วนความรักคู่ครองอ่ะกลับมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากเหมือนกันนะคะ โอกาสกลับมาวนเวียนเข้ามาในชีวิตมาไปไปแบบเนี้ยเกิดขึ้นค่อนข้างจะชัด ศุกร์ถอยหลังเนี่ยตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมแล้วนะคะ แล้วก็จะยาวไปจนถึง วันที่ 25 มิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามในเรื่องของความรักของชาวธนูเนี่ยค่ะ คนเก่าๆวนเวียนเข้ามาในชีวิตเนี่ยมีโอกาสที่จะวนอยู่แล้วนะคะ แต่ที่เคยบอกไปนะคะว่าเวลาที่ ดาวถอยหลัง ดาวศุกร์ถอยหลังแล้วมีคนรักเก่าวนกลับเข้ามาในชีวิตเนี่ยแจงยังไม่อยากให้เป็นจังหวะที่คุณแบบกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ อยากให้พิจารณาให้แน่นอนก่อนว่าจะเอายังไง กลับเข้ามาก็คุยได้ แต่ว่าขอให้คุณคิดก่อนว่าเฮ้ย นึกให้ได้ว่าเอ้ยทำไมตอนนั้นเขาถึงหายไปนะทำไมเขาถึงขาดการติดต่อเราไปนะคะ คิดให้ได้ พอเราคิดได้เราก็รู้สึกรู้แล้วว่าเอออ๋อโอเคเข้าใจได้นะคะ แบบนี้นะจะดีกว่านะ อย่าเพิ่งแบบกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ จริงๆหลายๆดาวเนี่ยมาเดินถอยหลังนะคะ ก็ มีทั้งเสาร์มีทั้งพฤหัสพลูโตนะคะ แต่หลักๆมากๆก็คือดาวศุกร์นี่แหละที่เดินถอยหลังแล้วส่งผลให้กับชาวธนูนะคะ ลองดูใครมีคนเก่ากลับมานะคะ ติดต่อบอกมาได้นะคะ หรือมีคนถามว่าเก่าแค่ไหน อันที่เก่าแค่ไหนเนี่ยบอกยากมากๆเลยอะค่ะ มันมีโอกาสแต่บางทีแบบไม่คุยกันหายไปแล้วก็ยังกลับมาได้นะคะ น้องพลขอบคุณค่ะดีขึ้นแล้วค่ะเมื่อวานปวดท้องนะคะพลังงานตกนะคะวันนี้ต้องแบบใส่พลังงานใส่สีแดงเข้าไปเยอะๆนะคะเดี๋ยวจะขอหยิบไพ่ให้กับชาวธนูด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ10ดาบเกิดขึ้นนะคะไม่แน่ใจนะบางคนอาจจะพบอุปสรรคเยอะเหมือนกันในเรื่องความรักนะคะหรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทำไมมันแน่นิ่งซะขนาดนี้นะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไปทำอะไรผิดบางคนเนี่ยต้องระวังเรื่องการทะเลาะนิดนึงเนาะ การพูดจาที่
Well, she doesn't really like the
แบบตรง มากๆเนี่ยค่ะ
TV
ทำให้แบบ
same.
มันเชื่อเฉือนน้ำใจ
I
กันแล้วเขาก็
put it on initially.
ห่างกันออกไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะจริงๆจากการเดินทางถ้าคุณมีโอกาสนะคะหลังจากนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอเหมือนกันคน ที่เข้ามานะคะจังจะมองว่าบางทีบางคนเนี่ยจะรู้สึกแบบ
Well, conversation
ยังไม่กล้าจะเปิดใจรับความสัมพันธ์อะ
So
ยังรู้สึกว่าฉันจะคุยดีไหมฉันจะคบดีไหมนะคะตอนนี้เหมือนกับคุณกำลังลังเลอยู่นะคะแล้วก็เหมือนต้องใช้ความอดทนเยอะในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าตัวเองต้องใช้ความใจเย็นมากๆนะคะที่จะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะทุกอย่างสิ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักเกิดขึ้นนะคะ เหมือนที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมากนะว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำอย่างไรฉันจะต้องไปทิศทางไหนฉันจะต้องทำอย่างไรดีทำนองนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะแจ้งว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไพ่จบเนี่ยได้ไพ่7ไม้เท้าไพ่7ไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะของการมีคู่แข่งหรือจะแปลว่าบางทีถ้าเราเนี่ยอาจจะกันคนที่เข้ามาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธนูเนี่ยค่ะเหมือนกับ
Yeah, she's starting to do that.
แจงเข้าใจว่านะคะ
Definitely starting to do that.
ความ รักที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสำหรับบางคนเนี่ย จะค่อนข้างแบบ มีรู้สึกว่ามีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะต่างคนต่างหันหลัง ออกจากกันนะคะแล้วก็ ถามว่าตอนนี้มีคนเข้ามาใหม่ไหมก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ดูว่าจะดีแต่อยู่ๆมันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันควรจะไปต่อดีไหมนะคะแล้วก็มันมีความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนซับซ้อนอ่ะเหมือนกับมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นอุปสรรคทำให้คุณรู้สึกว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาอาจจะยังมีใครอีกคนหนึ่งที่เขาคุยอยู่ได้เช่นกันนะคะทำให้คุณเหมือนกับถอยห่างออกมานะคะยังไม่กล้าจะเปิดใจ 100% ได้นะคะจริงๆในช่วงเวลานี้นะคะแจงมองว่า ไพ่อะมันบอกให้อดทนไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งแบบ 100% กับในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะต้องสมดุลเราบางทีเราเห็นรูปกายภายนอกเห็นหน้าตาเขาเฮ้ยเขาดูดีจังเลยเนี่ยบางทีเขาอาจจะ เป็นคนดีก็ได้นะ คิดอย่างนี้ได้ไหมหรือบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเขาอ่ะ น่าจะเป็นคนที่เราจริงจังได้ด้วยนะคะ ที เนี้ย
I think that's what I'm working
เราก็จะเผลอใจไปคบไปแบบว่าชอบไปโดยที่แบบเราไม่ทันตั้งตัวได้
But the long-term goal down the road, 5 or 10 years
สรุปนะคะ ถ้าอ่านจาก10 ไพ่เนี่ยจะเห็นได้ ว่า มันมีโอกาสเหลือเกินที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ
high-end retreats, 20 people
แต่คุณน่าจะยังกันเอาไว้ไม่ยังแบบเปิดใจ
somewhere in the Bahamas,
100% ทีเดียวนะคะ
sugaring,
ที่บอกไปข้างต้นคนเก่าโอกาสวนกลับมา
in the Northeast or whatever, $50 or something, and like a 10K person,
มีโอกาสนะคะ ตรงนี้มีใครเป็นธนูอยู่บ้างไหมคะ
and things that you know each other,
ขานได้นะ หรือว่าถามได้นะคะว่าความสัมพันธ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
It'd be
เดี๋ยวแจงจะหยิบไพ่ในแต่ละสถานะนะคะ คนโสดๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
In a pro
Destiny ก็มีโอกาสได้เจอนะ
That's like the 10-year goal.
มีโอกาสได้เจอลองดูคนธาตุน้ำธาตุลม
The interim, the short goal is to get,
ธาตุไฟก็มา เหมือนกันนะ น้ำก็กรกฎมีนพิจิกนะคะลมก็เมถุนตุลกุมนะคะ
because of COVID,
แล้วก็ไฟที่อาจจะหันไปแล้วก็ได้นะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ คนธาตุไฟอาจจะหันหลังให้เราก็ได้เหมือนกันนะคะ
businesses and
ทำให้ตอนนี้เหมือนกับคนที่เข้ามาเนี่ยเราจะต้อง เลือกอยู่แต่คนที่ออกไปเนี่ย
And then the
เรายังติด อยู่กับเขาก็ได้เหมือนกัน
goal would have to be some kind of capacity table
มันถึงจังหวะแบบ destiny นะคะจังหวะเวลาที่แบบต้องเจอเหตุการณ์ประมาณนี้
and some kind of following, right? So short to medium term is fundamentals
คนที่มี คู่นะคะ ตรงนี้ passion นะคะ เข้าใจว่าน่ายังชอบแบบยังแบบปลาบปลื้มยังแบบดีกันอยู่ไหม
public speaking,
ถ้าส่วนคนที่คบอยู่มีคู่แล้วนะคะ
seminar or teachings, trainings for sports teams.
ยังรักกันดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้า คนที่มีครอบครัวอยู่
And then over time, I build a following.
แล้วนะคะ ตรงนี้
And then the real goal is the high-end retreats, where
unforgettable ก็คือ บางครั้งอะค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณไม่ลืมสิ่งนั้นอะคุณทำใจลืมสิ่งนั้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้เนี่ย
Category,
ต้องพยายามปล่อยวางให้ได้มากถึงมาก ที่สุดนะคะ
care of. I got a team of people helping me put it together.
สำหรับ สวัสดีค่ะ คุณสุธิดา
I just have to,
ค่ะ วันนี้แจงอ่านของ ชาวธนูนะ
show up present and run it and,
คะ ถ้าเป็นธนูหรือว่าอยากฝากถามให้ธนูก็บอกมาได้นะคะ
whatever
คนที่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ตรงนี้ unstable relationship นะคะ
With yes.
ความสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังเหมือนต้องประคับประคองไปอะค่ะ มันยังไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะคะ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยผิดพลาดเสียใจในความสัมพันธ์ได้ ปล่อยวางได้จะดีมากนะคะ ถามถึงคนเก่านะคะ คนเก่า Wish Up on the Star ไพ่นี้ขึ้นมาก็น่าจะมีโอกาสได้กลับมาได้อยู่นะคะ โอกาสได้กลับมาค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็อะไรอีก ถ้าเป็นชายรัก ชายอะตรงนี้
But that's the spirituality in sports,
Twin Flame นะ มีโอกาสได้เจอคนที่ชอบนะคะ
right? Because I'm
ขอบคุณน้องพลมากเลยนะคะ
don't
มา กดไลค์ให้ รัวๆนะคะ
first, with the podcast, I don't
แล้วก็ ในส่วนของหญิงรักหญิงนะคะได้ไพ่
world. There's always going to be this fundamental
Goddess of Water นะคะ ก็ลองดูอาจจะเป็นคนธาตุ น้ำก็ได้นะคะ
the
กรกฎมีนพิจิกที่เข้ามาในความสัมพันธ์
now the fundamentals of their life, not just the fundamentals of their game.
ในครั้งนี้นะ คะ มีใคร ถามอะไรบ้างไหมเอ่ย ในส่วนของ
Yeah, exactly. Exactly. Yeah. But a lot of sports psychologists don't really,
แอดได้ไหมน้องพล เข้ามาได้ไหมเอ่ยหรือว่ายังไม่ได้นอน
they don't understand relationships the way I do.
โทรได้ไหมคะ
They don't really have a deeper background clinical side, right?
มันมีปุ่มให้รับแอดเข้าด้วย อะ แอดได้ไหม คะ
Or deep spirituality, right?
Don't have that.
ไม่แน่ใจว่าจะแอดได้หรือเปล่านะคะ แต่นี้กำลังรออยู่นะคะ พอดีว่าอยากจะลองเทสดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าใครเป็น ธนูมาฝากคำถามไว้
Yeah, I mean, look, if you're Michael Jordan, you can, but then he becomes an alcoholic, later in life.
ได้นะคะ วันนี้ น้องพลแอดได้ไหมคะ อันนี้ แจงพี่
No one was better than Michael Jordan because
เห็นมันมีคำว่า adding อะไม่แน่ใจ
their
ยังไม่ได้เลยเหรอพี่
Michael
อ้าวเหรอเนี่ยมันมีคำแบบ ให้ รับน่ะ
or Michael Jordan's But then they
มีให้แบบแอดเข้ามา
just have emotional issues.
อ๋อ อ่ะลองดูลองดูนะคะ
Exactly.
อันนี้สำหรับใครเป็น
Exactly. Book says.
ธนูก็ ถามมาได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เจงจะบอกว่า ทำไมแฟนไม่สนใจเลยครับแป๊บหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าถามให้กับชาวธนูนะคะ คุณจราศีมาแล้วนะคะทับแฟนของแจงนะคะ เดี๋ยวหยิบไพ่ให้นะคะ ถ้าถามว่าธนูทำไมแฟนไม่สนใจนะคะ ใจต่อม ใจแป้วมากรู้สึกว่าเฮ้ย อ้าวเหรอทำไมล่ะ ของพี่มันมีปุ่มให้แบบรับแล้วอะของน้องพลน่ะนะคะ ตรงนี้ ถ้าของชาวธนูนะคะ ถามว่าทำไมแฟนไม่สนใจเลยครับ พี่ว่าเขาน่าจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เขาแบบรู้สึกติดขัดไม่สบายใจในตัวของเราอยู่อะค่ะ มี เรื่องที่ทำให้
Well, one of the things I like
เขากังวลใจในเรื่องของเราหรือเปล่านะคะ
that
เดี๋ยวขอหยิบไพ่นี้ดูนะว่ายังไง
America, there's a lot of bias in our society towards,
น้องพลโทรมาได้ไหมคะมีไหม ไม่มีหรอ
Michael Jordan or Tiger Woods or Kobe Bryant.
ทำไมพี่มีปุ่ม โทรแล้ว
They had a better attitude and they worked harder than everybody else, and it's not true. 1,000 other people had
เห
just as good an attitude, just as worked just as hard.
มือน เขาอะต้องการความผูกพันที่จริงจังอะแต่พี่ว่า เขาอาจจะ
Simple as that.
เหมือนเราเห็นว่าเรายังไม่จริงจังหรือเปล่านะคะ
Because
ก็เลยทำให้เขากังวลใจแล้วเขาไม่อยากจะเข้าใกล้เราไม่อยากจะสนใจเรานะคะ คุณจรัสศรีมีอะไรจะถามบ้างไหมคะ มาทุกวันเลยเดี๋ยวจะเบื่อกันหรือเปล่านะ แต่ว่าเองก็สลับกันมานะคะ อู้สวัสดีค่ะ อ้าวสีเขียวไม่มีเลยเหรอ เสียใจ อุตส่าห์ตื่นเต้น <laughs> อุตส่าห์ตื่นเต้นนะคะ ก็ตรงนี้ธนูอะเผื่อใครถามว่าจะได้เจอกับคนรักไหมนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้คิดว่ายังนะ มันยัง เป็นควันอยู่เลยอะยังไม่ได้เจอนะคะ
That our society worships, right? Superheroes.
ถ้าคบกับแฟนปัจจุบันจะได้นานไหม ราศีธนูค่ะ ไม่ดีไม่ต้องเชื่อเนาะ มันมีอะไรแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่หรือเปล่านะคะ แจ้งว่าคบได้สักพักหนึ่งอะแต่ไพ่แบบมันมี 2-3 คนในความสัมพันธ์อะไม่รู้ว่ายังไง ไม่ดีไม่ต้องเชื่อนะคะ ตรงนี้นะคะ
Right, but I'm also helping people find success.
นานไหมแจ้งว่าสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ
It's not all.
เพราะมันจะอาจต้องระวังเรื่องมือที่3 สวัสดีอู้สบายดีไหมคิดถึงนะ มีใครถามอีกไหมคะธนูนะคะ เร็วมากๆ 15 นาที อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่าหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็ยังไงมีใครถามอีกไหมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ นี่ก็ราศีธนูแล้ว ราศีถัดไปก็จะเป็นมังกรนะคะ เดี๋ยวเวลาที่แจงมาเนี่ยค่ะ ขอโทษด้วยเพราะแจงไม่ได้ประกาศเนาะ ก็จะแบบเนี่ย
Well, I find questions somewhere.
3 ทุ่ม 4 ทุ่มเวลาไทยนี่แหละค่ะนะคะ
Okay.
เผื่อว่าใครสนใจติดตามมาดูสดก็ตามมาได้นะคะ
Play.
ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดี ค่ะ
Well, I just give you my PayPal, is that cool? Because.